วันนี้ผมจะพามาดู เจ็ด ข้อห้ามที่ห้ามทำในงานแข่งรูบิคของงานแข่งอย่างเป็นทางการของ ดับเบิลยู ซี เอ ถ้าใครไม่อยากโดนบวกสองหรือโดนบทลงโทษ งั้นก็สามารถไปชมกันได้ในคลิปนะครับผม ห้ามดูเวลาเกิน สิบห้า วินาที ก่อนเริ่มเล่นเรามีเวลาดูลูกประมาณ สิบห้า วินาที โดยกรรมการจะบอกเราแค่ตอน แปด กับ สิบสอง วินาทีเท่านั้น ถ้าเราดูเกินเราก็จะโดนบทลงโทษได้ ห้ามแตะรูบิคขณะกดเวลา ตอนเราจะเริ่มจับเวลารูบิค หากมือเราแตะรูบิคก่อนเริ่มแบบนี้ และเราทำการเล่นไป หลังจากที่เราเล่นเสร็จ เราก็จะโดนบวก สอง วินาทีจากเวลาที่เราได้ทั้งหมด กดหยุดเวลาอย่างถูกต้อง โดยในการเล่นรูบิคปกติ หลังจากที่เราเล่นรูบิคเสร็จแล้ว แล้วกดหยุดเวลาเราก็ต้องหยุดแบบนี้โดยคว่ำมือลง แต่ถ้าหากเราไม่คว่ำมือและกดหยุดเวลาแบบนี้ เราก็สามารถโดนบวกสองได้ ห้ามถือรูบิคหลังแก้เสร็จ ถ้าเราไม่ปล่อยมือจากรูบิคหลังจากที่เราแก้เสร็จแล้ว เราก็อาจจะโดนบทลงโทษโดยการบวกสอง ห้ามแตะรูบิคหลังแก้เสร็จ ถ้าเราแก้รูบิคเสร็จแล้ว แต่ถ้าหากเราไปจับรูบิคก่อนที่กรรมการจะดูลูก เราก็อาจจะโดนบวกสองได้ หมุนไม่ครบ ตอนที่เราแก้รูบิค หากเราแก้รูบิคเสร็จแล้ว แล้วมันเหลือการหมุนหนึ่งครั้ง เราก็อาจจะโดนบทลงโทษโดยการบวกสอง โดยแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ก็นับเป็นการบวกสอง แต่ถ้าเป็นแบบนี้กับแบบนี้ เราก็จะโดน ดี เอ็น เอฟ ระวังกันด้วยนะครับผม